กูมีเรื่องจะมาให้ฟัง เรื่องไอ้เฟิร์น
คบกันมาตั้งนานจะเลิกกันง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ
ถามจริงไม่เหนื่อยเหรอวะแล้วแม่งต้องมานั่งทะเลาะกันทุกวันขนาดเนี้ย
ถ้าไม่มีปายแล้วก็ไม่รู้จะอยู่ไปทำไมแล้วอะ
แล้วจะไปตายที่ไหนก็ไป เป็นผีแล้วค่อยกลับมาคบกันนะ
เจ้าของเครื่องเพิ่งผูกคอตายเมื่อคืนนี้ค่ะ เคปะวะ
กูรู้สึกเหมือนมันยังวนเวียนอยู่รอบๆตัวกู
ไอ้เฟิร์นจะเอากูไปอยู่ด้วยอะมึง